สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวรัสเซีย เรื่องราวของเจ้าสี่ขา เพื่อนที่ซื่อสัตย์ของมนุษย์ โฆษณาซึ้งใจจากกรุงไทยที่ดังไกลระดับอินเตอร์ โอเลี้ยง เพื่อนที่จะอยู่กับคุณตลอดไป จาก YouTube ก็มีชาวรัสเซียได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง
หมอครับช่วยด้วยครับหมาผมโดนรถเฉี่ยวครับ
เดี๋ยวมาทางนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหมอดูให้ค่ะ น้องโดนข้างไหนมาคะ
น่าจะข้างซ้ายครับ
อ๋อเดี๋ยวหมอดูสักครู่นะ
เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เริ่มต้นความฝัน จากสิ่งที่เธอกลัวที่สุด
เขาไม่กัดหรอกลูก เขาแค่ห่วงเจ้าของแค่นั้นเอง
ค่ะ
กินให้อิ่มนะลูกนะ
มินี่นะ ไม่กินเหรอ เหนื่อยนะ
บางทีความรักที่เธอให้ อาจเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้มัน ยอมที่จะมีชีวิตต่อไป
<laughs> เก่งมาก
และมอบชีวิตที่เหลือทั้งหมด ให้กับเธอ
โอเลี้ยง มานี่แล้ว ชอบเปล่า รอด้ว โอเลี้ยง ขอโทษนะคะ โอ้ ไปแล้วนะ ใครถึงก็ชนะนะ
โอเลี้ยงเห่าทำไม
อุ้ยตายแล้ว เก่งมากเลยนะหนู หนูช่วยบ้านเราไว้นะเนี่ยฮะ แล้ว โอเลี้ยงมานี่แล้ว ชอบเปล่า ไป เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณครับหมอ
ไม่เป็นไรค่ะ
หลายๆ คน จมอยู่กับช่วงเวลาที่เลวร้ายของชีวิต แต่เธอเลือก ที่จะนำสิ่งดีๆในช่วงเวลานั้น มาเป็นแรงบันดาลใจให้ไปถึงความฝัน
มาเริ่มความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ฉันดูโฆษณาไทยไม่ได้อีกแล้ว เพราะดูทุกครั้งก็ต้องร้องไห้ทุกครั้ง แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ถ้าคุณร้องไห้ แสดงว่าคุณเป็นคนดีที่รักสัตว์และเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ความคิดเห็นต่อไปครับ ขนลุก ทำไมโฆษณามันมีความหมายและเศร้าจัง ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันร้องไห้ฉันรู้สึกเสียใจกับเธอและสุนัขจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันร้องไห้ ช่างน่าสะเทือนใจสำหรับเจ้าโอเลี้ยง ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันร้องไห้ไม่ออกเลย มันสะอื้นอยู่ข้างใน ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้า ทำให้ฉันมีน้ำตา ความคิดเห็นต่อไปครับ ถ้าเป็นฉัน ฉันคงทำใจไม่ได้เหมือนเด็กผู้หญิงคนนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ พูดตามตรง ฉันร้องไห้ให้กับสุนัขตัวนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ รู้สึกสงสารสัตว์จริงๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ ขอโทษที่ร้องไห้เพราะมันเศร้า ความคิดเห็นต่อไปครับ อะไร ทำไมคนไทยทำโฆษณาได้เก่งขนาดนี้ ทำได้ยังไง ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันสงสัยว่าเขาถ่ายทำได้อย่างไร ไม่รู้ว่าสุนัขจะตายในขณะนั้นจริงๆ หรือมันแค่เล่นได้ดีมากๆ แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ พวกเขาอาจใช้ยานอนหลับกับมัน ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเขาคงจะไม่ฆ่าสุนัขจริงๆ เพื่อโฆษณานะ แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ คุณอย่าคิดโง่ๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ น่าประทับใจมาก ก็ร้องไห้นะ โฆษณาไทยมักจะเรียกน้ำตา ความคิดเห็นต่อไปครับ มันซาบซึ้งมาก จนกั้นน้ำตาไม่อยู่ ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่ดีมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ในชีวิตจริง สุนัขตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันเสียใจและสงสารเจ้าโอเลี้ยง ความคิดเห็นต่อไปครับ พระเจ้า ฉันเข้าใจเธอ และฉันก็ร้องไห้กับเธอ ความคิดเห็นต่อไปครับ ถึงกับน้ำตาซึมเลยฉัน ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันร้องไห้เพื่อให้กับเพื่อนที่ดีที่สุดที่เสียชีวิตอย่างเจ้าโอเลี้ยง ความคิดเห็นต่อไปครับ โอเลี้ยง เราทุกคนอยู่กับคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็เป็นเพื่อนที่ฉลาดและกล้าหาญ ความคิดเห็นต่อไปครับ โฆษณานี้น่าทึ่งมาก ฉันมีหนึ่งคำถาม เธอทำงานเป็นสัตวแพทย์ได้อย่างไร ถ้าเธอกลัวสุนัข จนกระทั่งมีช่วงเวลาที่เธอเป็นเพื่อนกับเจ้าโอเลี้ยง ความรักทำให้ทุกคนก้าวผ่านความกลัวไปได้จริงๆ แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ใช่ เธอกลายเป็นสัตวแพทย์ หลังจากที่เจ้าโอเลี้ยงเสียชีวิต นั่นแหละคือแรงผลักดันของเธอ ความคิดเห็นต่อไปครับ โอ้พระเจ้า สุนัขผู้น่าสงสาร ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่เป็นโซเชียลวิดีโอเรื่องเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันมีคำถาม ทำไมโฆษณาโซเชียลไทยถึงดีที่สุด ความคิดเห็นต่อไปครับ สุนัขของฉันก็ตายเช่นกัน เมื่อฉันกลับมาจากที่ทำงาน ฉันเห็นสุนัขของฉันนอนอยู่ใกล้คูน้ำที่เต็มไปด้วยเลือด ฉันกรีดร้องฟูมฟาย แม่ของฉันทำในสิ่งที่ทำได้ เพราะเธอเป็นสัตวแพทย์เหมือนกัน แต่เราไม่สามารถช่วยมันได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ไม่แน่ใจนี่คือโฆษณาหรือภาพยนตร์ ความคิดเห็นต่อไปครับ พระเจ้า น้ำตาของฉันไหลริน ราวกับน้ำฝน พวกเขาถ่ายโฆษณาแบบนี้ได้อย่างไร มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ แน่นอนว่านี่เป็นโฆษณาที่ดีที่สุด พวกเขาต้องการเข้าถึงผู้คนที่ด้อยพัฒนา และอธิบายให้ผู้คนเหล่านั้นได้ฟังว่าความรักที่แท้จริงคืออะไร นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวรัสเซีย ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ